สวัสดีครับดาบดำครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหตอนนี้เราคุยกับเต็งแชมป์มวยรอบปูนเสือ
ครับ
รู้หรือเปล่าเขายกให้เราเป็นเต็งแชมป์เนี่ย
รู้ครับรู้ครับ
รู้ใช่ไหมเรารู้สึกไงบ้าง
รู้ครับ ก็รู้สึกกดดันนิดๆครับ
กดดันใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
กดดันมาก
เพราะว่าตัวเต็ง เข้าไม่ถึงเต็งแชมป์นั้น
ใช่ไหม ไม่อยากเป็นเต็งแชมป์ว่างั้นเถอะ
<laughs> ใช่ครับ
มันกดดันเนาะ
ใช่ครับ
เรามาซ้อมที่ทีเด็ด99นานยังอ่ะ
น่าจะ ต้นเดือนครับต้น
ตั้งแต่ไฟต์แรกเลยไหม
ใช่ครับใช่
ตั้งแต่ต่อยมวยรอบเลยไหม
ไม่ครับต่อยลุงนารายณ์ครับลุงนารายณ์สอสลาชีพครับ
อ๋อ
ไฟแรกเลยครับ
โอ้ก็นานแล้วนะ
ใช่ครับต้นปีครับ
ใช่ไหม แล้วเป็นไงซ้อมอยู่101กับซ้อมที่นี่มันต่างกันยังไงบ้าง
ก็ต่างกัน
เยอะ
พอสมควรอยู่ครับ
ต่างยังไงก็เล่าให้ฟังหน่อย
ก็มีผู้ปั้มเยอะแล้วก็
การฟิตซ้อมอะเนาะ
ครับผมครับ
ที่ ซ้อมหนักไหม
ซ้อมหนักครับ
หนักมาก
ครับ
เฮียตีว่าไงไหมดุไหมเฮียตีเนี่ยดุไหม
ครับ
ดุว่า
<laughs> รู้
มาอยู่กับเฮียตีนี่ได้อัดฉีดเคยได้อัดฉีดเยอะสุดเท่าไหร่
30,000ครับ
30,000ไปไหน
ไปต่อยช่องเจ็ดครั้งแรกเจอครั้งแรกครับ
อ๋อ พูดถึงฟอร์มในมวยรอบของเราหน่อยกี่ไฟต์แล้วเนี่ย
ก็สามไฟต์ครับ
ชนะรวดเลย
ชนะรวดครับ
แต่ว่าไฟต์แรกนี่เกือบเอาตัวไม่รอดเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
เจอใครนะวันนั้นเพชรศิลา
เพชรศิลาหมูวิ่งอร่อย
วิ่งอะไรจูเบยเกือบน็อกเกือบโดนน็อก
ใช่ครับ ใช่ครับโดน
แล้วกลับมาแล้วไฟต์สอง
ชนะโรเบิร์ต
เจอกับโรเบิร์ต
ครับ
ก็ชนะแบบไม่ยากเย็นมาก
ใช่ครับ
ไฟต์สามล่าสุด
ก็สลามเสือครับ
ฉลามเสือเป็นไงไฟต์ที่แล้ว
ก็อืดๆหน่อยครับมัน
อืดๆหน่อยเพราะหยุดนานเนาะ
ใช่ครับ
เป็นไฟต์แรกหลังโควิดเลยไหม
ไม่ครับไฟต์แรกหลังโควิดก็เจอกับโรเบิร์ตครับ
อ๋อ ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันละ
ก็2 อาทิตย์ได้ครับ
เป็นไงร่างกายเราเป็นไง
ก็เต็มร้อยแล้วครับตอนนี้ครับ
คิดว่ากี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
เต็มร้อยแล้วครับ
เต็มร้อยเลยเหรอนี่ยังไม่ต่อยเต็มร้อยแล้วอีกหลายวันเลยนะ
ใช่ครับ <laughs> ครับ อีก4-5 วันเนี่ยครับ
ใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมให้บ้างครับ
เยอะครับพวกยอดดวงใจมีแต่พวกมวยซ้ายครับส่วนเชิงด้วยครับ
ขอเชิญมาเลย
ใช่ครับ
โอ้โห
ใช่ครับปราบพิภพซ้ายครับ
ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ มีแฟนมวยเขาถามว่า ดาบดำเจอฟ้าสยามหรือว่ากบภูเขามากี่ครั้ง
สามครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะ สองครับแพ้หนึ่งครับ
แล้วสองแพ้หนึ่งต่อยต่างจังหวัดหมดเลยปะ
ใช่ครับ
อ๋อตอนนั้นกี่ปีมาแล้วจำได้ไหม
5 ปีได้ครับ
นานแล้วเนาะ
5-6 ปีได้ครับ
5-6 ปีได้
ครับ
ไฟนี้ พูดถึงน้ำหนักเราหน่อยน้ำหนักของเราเนี่ยมันไปปล่อยกี่โลอ่ะ
58ครับ
ก็ถือว่าน้อยนะ ไฟนี้ต่อย
121 55ครับ
55ลด3 โลเองอ่ะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เหลือกี่โล
ก็
คือยังไม่เริ่มคุมเลยฮะ
ยังไม่เริ่มคุมครับมีแต่กินแล้วก็
เริ่มคุมมันไหนอ่ะ
น่าจะวันศุกร์วันพฤหัสวันพฤหัสวันศุกร์
ก็ไม่ได้ว่ารีบอะไรเพราะว่ามันเวทสบายๆเห็นบอกว่าเราทำต่ำสุดเลยอ่ะได้เท่าไหร่
ใช่ครับ ใช่ครับ 117 18ครับ
17ยังต่อยได้
ใช่ครับ
ไปนี่มาต่อย121เลยอ่ะมาดูเดี๋ยวเปรียบชัดเจน
ครับ
แล้วเป็นไงเจอกับมวย วันนี้เจอใครนะ
ปะ
ปาพิภพ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็
เคยเห็นเขาต่อยไหม
เคยครับ
เป็นไงบ้าง
ก็มีหมัดซ้ายแข้งซ้ายครับ
ฝีมือ
ใช่ครับ
เป็นไงเจอทรงแบบนี้
ก็ คิด
จะอิ่มแข้งหรือเปล่า
<laughs> คิดหนักอยู่ครับ
ที่ไหนอยู่เหรอ
ครับ
แล้วจะแก้ทางยังไงดี
ก็
หรือยังไงตามเกมไปก่อน
เก็ บแข้งซ้ายให้ได้ครับครับ
แต่ว่าเราก็ลุ้นวงในเหมือนเดิม
ใช่ครับ
อาวุธที่เราถนัดแต่ดูปากพี่พบเขาไม่ค่อยชอบเข่าหรือเปล่าเคยเห็นเขาต่อยไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม
ไม่ชอบเขาครับ
แล้วเราจะตีเขาได้ไหม
คอยโดนเวทีแล้วกันครับ
ก็ต้องลองนะ
ดูว่าเขาไม่ชอบอะไรบ้าง
ครับ ไม่ชอบ
เข่าอย่างเดียวนะที่เน้นๆเลยนะ
เข่าครับใช่ใช่ครับวง
แต่ว่าแข้งซ้ายเขาก็หนักใช้ได้อยู่
ครับกับมาซ้ายครับมาซ้ายอะไรครับ
แล้วเราไม่ชอบอะไร
ผมได้หมดครับไม่
ได้หมดถ้าสดชื่น
<laughs> ครับผม
ไฟนี้นี่ เฮียตีเขาพูดเรื่องอัดฉีดหรือยัง
ยังไม่พูดถึงเลยครับ
เขาพูดอะไรกับเราไหมในการชกมวยรอบครั้งนี้เขาให้หวังให้เราถึงแชมป์เลยไหมหรือยังไง
ก็ ใช่ครับถึงแชมป์ครับแล้วก็อย่าประมาทครับ
อย่าประมาท
ใช่ครับ
หวังถึงแชมป์ก็ต้องหวังทุกคนอะเนาะ
ครับ
แล้วกองเชียร์จาก101มีมาเชียร์ไหม
<laughs> ก็
แต่ว่ามาไม่ได้เนี่ย
ไม่มีครับเพราะว่าเข้าไม่ได้ครับ
เข้าไม่ได้นะก็ต้องรอดูอยู่ที่บ้าน
ครับ ถ้าเข้าได้ก็เยอะอยู่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่นัดชิงอาจจะเข้าได้แล้ว
ทำเรื่องอยู่ทำเรื่องอยู่
ต้องไปให้ถึงรอบชิง
<laughs> ครับ
ถ้าเกิดอยากให้กองเชียร์ที่บ้านมาเชียร์
ครับ
อ่ะ กี่เปอร์เซ็นต์ 100%
ครับ
ฝากแฟนคลับดาบดำหน่อย
ก็ฝากถึงแฟนคลับและ FC ค่ายดี99แล้วครับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจนะครับวันอาทิตย์นี้เต็มที่แน่นอนครับ
มีแฟนมวยก็ถามมานอกจากวันนี้ไฟนี้เข่าของดาบดำแล้วมีอาวุธอย่างอื่นอะไรอีก
ก็มี หมัดเตะขาครับแล้วก็ถีบด้วยครับ
มีอาวุธนำเข้าไปคือไม่ใช่เข่าล้วนๆไม่ใช่อย่างนั้น
ครับผมครับ ใช่ครับตามถ้ามีเขาหน้าเดียวสู้ไม่ได้แน่นอนครับเพราะว่าไฟที่แล้วเขาฉากออกด้วยครับ
ต้องเสริม อ๋อ โอ้แสดงว่าทำการบ้านมาดีเหมือนกัน
ครับ
นะครับเอาหูมาดูหน่อยแฟนมวยเขาบอกว่าหูเป็นอะไร
โหบี้ครับปั๊ม
คือมวยเข่าต้องเป็นแบบนี้
เขาเรียกว่าหูอะไรนะ
หูบี้
โหบี้ครับ
หูบี้อ๋อนี่ว่าหูพี
คือมวยเข่ามันปั้มกันเยอะไงใช่ไหมพอปั้มเยอะมันก็บี้คือมวยเข่าเป็นแบบนี้ทุกคน
ครับ <laughs>
ไม่แปลกไม่แปลก
นักมวยเป็นอย่างนี้เยอะ
มวยเข่าเป็นแบบนี้ทุกคนไม่แปลกนะเอามีแฟนคลับอะไรจะถามดาบดำถามมาได้นะครับถ้าไม่มีเดี๋ยวให้น้องไปซ้อมต่อแล้วนะก็ไม่รบกวนเวลานะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
ก็ประมาณนี้